จัด tier list แนะนำตัวละคร SSR และ SSR บวกสำหรับผู้เล่นมือใหม่ และผู้เล่นที่จะบิดไปเซิร์ฟเวอร์ 646 จะเป็นยังไง ไปดูกัน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 633 ใน ID สายฟรีของผมนั่นเองนะครับทุกคนนะ แต่ผมไม่ได้มารีวิว ID ของผมนะครับวันนี้นะ ผมจะมาจัด tier list นะครับผมนะ เป็นตัวละครระดับ SSR และ SSR บวกนะครับผมนะสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่และก็สำหรับใครที่กำลังจะบิดไปเซิร์ฟเวอร์ 646 นะครับผมนะ แล้วก็ตามจริงอ่ะทุกคนนะในกิจกรรมฉลองครบ 5 ปีเนี่ย ถ้าอ้างอิงจากเซิร์ฟจีนนะ ก็จะมีแจกตัวละครแบบ SSR บวกกันด้วยนะครับผมนะ ก็จะเป็นแนวทางให้ทุกคนแล้วกันนะว่าจะมีตัวอะไรบ้างที่น่าเล่นนะครับผมนะ ผมก็จะยึดจากนี่เลยสำหรับ SSR บวกก็คือจะยึดจากในลูกแก้วตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็สำหรับ SSR ผมก็จะยึดจากตู้ปกตินะครับผมนะ และสำหรับ SSR นะครับผมนะ และสำหรับ SSR นะครับผมก็จะยึดจากตู้ตัวแดงปกตินะครับผมว่ามีตัวไหนเนี่ยน่าเล่นประมาณไหนกันบ้างนะครับผมนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว โอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยไป
ทุกคนกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่ไหมกับการเล่นเกม One Punch Man The Strongest ไม่ว่าจะเวลช้า ดันพลังไม่ทัน ตามเพื่อนไม่ทัน สู้เพื่อนไม่ได้ หรือไม่มีเวลาเล่น วันนี้ผมขอเสนอแนวทางการแก้ปัญหา เต๋าเชช็อปร้านบริการรับเล่น ID One Punch Man The Strongest วันละ 35 บาท จ้าง 3 วันดันพลังฟรี1ครั้ง หรือจะจ้างดันพลังอย่างเดียวก็มี สนใจสามารถดูรีวิวก่อนได้ บอกเลยว่างานดีจัดงานถูกงานไวงานดีต้องเต๋าเชช็อปใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook ของผมได้ขึ้นรูป Facebook ให้ดูนี่มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
มาครับทุกคนนะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เว็บ Tier List Maker นะครับผมนะ เป็นของ One Punch Man The Strongest นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าใครเป็นคนทำ Tier List นี้ไว้นะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะผมที่ทำ Tier List นี้ออกมาไว้ให้เราในการทำคลิปตรงนี้นะครับทุกคนนะ ก็จะมีระดับ must pull นะครับผมนะระดับ S ระดับ A ระดับ B ระดับ C ระดับ D นะครับผม must pull นี่คือต้องมีจำเป็นนะครับผมนะตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ระดับ SSR บวกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวแรกนะ ก็จะมองมาที่บาคุซัน SSR บวกนะครับผมตัวนี้ก็จะมีกิจกรรมแจกเป็นลูกแก้วของมันอยู่นะ ซึ่งผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย ผมให้อยู่ระดับ C นะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้เก่งนะครับ ทุกคนไม่ควรทำนะ เพราะว่ามันเปลืองหินเปลืองลูกแก้วนะครับผมตรงนี้ก็คือไม่ควรทำนะครับผม ส่วนตัวต่อไปผมจะเป็นจักรพรรดิเด็ก SSR บวกนะครับทุกคนตัวนี้ก็จะมีสำคัญพิเศษคือจะมีต้านกระดูกหักที่เป็นกระดูกหักสีเหลืองนะครับผมนะแล้วก็ จะมี skill หมู่ที่ค่อนข้างดีปานกลางนะผมเพราะว่าจะตีแค่3 target นะ สำหรับเจ้าตัวเนี้ยผมมองว่าผมให้อยู่แค่ระดับ B แล้วกันนะครับทุกคนนะ B เพราะว่ามันตีหมู่ได้แค่ 3 ตัวนะคือไม่ได้เก่งมากนะครับผมแต่สำหรับใครที่จะปั้นเพื่อไปเอา Passive ของมันเนี่ยทำให้จักรพรรดิเด็ก UR ของคุณเนี่ยเก่งขึ้นเนี่ยอันนี้ก็ไม่ปฏิเสธกันนะครับผมสำหรับตรงนี้นะเราจะไม่พูดถึง UR นะเราจะพูดถึงแค่ SSR บวกกับ SSR ธรรมดานะครับผมตรงนี้ ตัวต่อไปครับผมเป็นโบร้อนนะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำ damage เป็นแถวแนวตั้งนะครับผมนะก็จะทำ damage ต่อ2ตัวนะถ้าตีบอสเก่งตีคนก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้ SSR บวกแล้วก็จะมี กิกกี้ไว้คอยรับ damage แต่กิกกี้ของมันเนี่ยจะขึ้นอยู่ที่ค่าพลังโจมตีของเจ้าโบร้อนนะผมมองว่าตัวมันก็ยังแบบว่าไม่ค่อย flexible นะครับผมสำหรับตัวนี้ผมให้อยู่ที่ B แล้วกัน B นะครับผมแต่อยู่หน้าจักรพรรดิเด็กนะสำหรับตัวนี้นะครับผมส่วนตัวต่อไปอาชูราคาบุโตะผมมองว่าตัวนี้ค่อนข้างเก่งครับผมนะเก่งมากๆปั้นง่าย แล้วก็มีสะท้อนเนี่ยนะสำหรับเจ้าอาชูราคาบุโตะเนี่ยผมมองว่าตัวมันหาตัวแรกก็ง่ายนะผมนะผมมองว่าให้มันอยู่ระดับ A ไปเลยแล้วกันสำหรับอาชูราคาบุโตะนะแล้วก็จะมีไล่ ulti นะครับผมนะถ้าได้เปิดก่อน ส่วนตัวต่อไปนะกระบองเหล็ก SSR บวกตัวนี้ผมมองว่าเก่ง ผมมองว่าเก่งนะเพราะว่าถ้าเราไม่ยึดถึง meta UR นะแปลว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่อ่ะเราจะไม่เจอผู้ UR นะผมมองว่าตัวนี้เก่งเลยครับผมสำหรับเจ้ากระบองเหล็ก SSR บวกนะเพราะมีทั้งตายเกิดแล้วตายปุ๊บลุกขึ้นมาปั่นอีกนะคือ damage มีตายเกิดอีกคือแบกทีมได้ค่อนข้างดีนะแล้วก็ผ่านด่านอะไรพวกนี้ได้ดีเยอะมากนะครับทุกคนสำหรับเจ้ากระบองเหล็กตัวนี้นะ ส่วนตัวต่อไปคิงนะผมคิงเนี่ยผมไม่ค่อยมีข้อมูลมันมากนะ คือข้อมูลหลักที่ผมมีก็คือจะมีฮิวนะจากคิงนะแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าอันตรง ulti passive เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะ แต่ถ้าเทียบมีฮิวกับมีโดนไล่ตีเนี่ยผมมองว่าผมให้อยู่แค่ระดับ A แล้วกันนะครับผมแต่ขออยู่หน้าด้วง ขออยู่เป็นหน้าด้วงนะผมนะสำหรับเจ้าคิงนะ ส่วนตัวต่อไปเกริวกันซุปครับผมซึ่งตัวนี้ผมมองว่ามันดีแน่นอนเพราะมันเป็น core หลักของคนนะมันเป็น core หลัก แต่ไม่รู้มันจะมีแจกในกิจกรรมครบรอบ5ปีหรือจะเอาลงตู้ตัวม่วงหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะแต่คือมันเป็น core หลักคือมันดีอยู่แล้วครับผมสำหรับเจ้าเกริวกันซุปนะตรงนี้ ส่วนต่อไปผมซิลเวอร์แฟง SSR บวกตัวนี้มีตีหมู่มีกระดูกหักสีทองผมมองว่าเก่ง ค่อนข้างเก่งครับทุกคนนะสำหรับตัวนี้นะ ผมจะให้อยู่หน้าด้วงแล้วกันนะเพราะว่าผ่านด่านได้ก็ดีตีคนก็พอได้นะสำหรับเจ้า ซิลเวอร์แฟงนะครับผมตรงนี้ ส่วนตัวต่อไป Atomic Kism SSR บวกผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย ดีทุกคนดีมากๆนะมีกัน damage ที่ไม่ใช่คีนะและแม่งกันได้ดีจริงๆนะครับทุกคนและอึดถึกทนนะและไล่ ulti นะตัวนี้ผมครบเครื่องเลย ผมให้อยู่ S ละกันแล้วครับทุกคนนะสำหรับเจ้า Atomic นะอยู่หน้ากระบองเหล็กด้วยสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ส่วนตัวต่อไปครับผมกาโร่ SSR บวก สำหรับเจ้าตัวนี้นะ <laughs> ผมให้อยู่ C ครับทุกคนนะเพราะว่าตัวมันแก้ทางได้แค่โล่เกริวกันซุปนะครับผมซึ่ง ถ้าไม่เจอคอเกริวมันก็ไม่ได้เก่งครับผมสำหรับเจ้ากาโร่ตรงนี้นะ ผมให้อยู่ C แล้วกันนะตีวอลก็ค่อนข้างดี แต่อย่าเพิ่งทำกันมาเลยครับผมเพราะว่าค่อนข้างเปลือง <laughs> ค่อนข้างเปลืองนะครับทุกคนแต่ถ้าใครเป็นตัวอวยกาโร่ผมก็ต้องขออภัยนะแต่นี่คือผมจัดให้แบบ จริงๆนะแนะนำจริงนะครับทุกคน ส่วนตัวต่อไปผมเป็น Phoenix Man SSR บวก ผมมองว่าตัวนี้มันดีมากจาก passive ของมันเพราะว่ามีการตายเกิดนะครับทุกคนนะจะชุบชีวิตเพื่อนได้ แล้วก็ ulti ของมันเนี่ยจะสามารถคีบตัวละครฝั่งตรงข้ามไปได้ ตัวนี้จะเน้นเก่งไปทาง PVP มากกว่า PVE นะครับผม ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าให้มันอยู่แค่ A แล้วกันนะ อยู่หลังด้วงด้วย เพราะว่ามันจะใช้ passive ของมันเนี่ยมันจะเก่งแค่ PVE เป็นส่วนมากนะครับทุกคนนะเอ้ยเพียเอ้ยขออภัยครับทุกคนมันจะเก่งแค่ PVP เป็นส่วนมากนะ ส่วน PVE พวกตีบงตีบอสตีด่านอะไรพวกนี้ผมมองว่ามันก็ปานกลางนะสำหรับเจ้าตัวมันนะ ต่อไปเป็นโกคิสึ SR บวกครับผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยมันครบเครื่อง มีทั้ง damage และปั้นง่ายครับผมนะและอีกาเนี่ยมันอึดด้วยเพราะว่ามันยึดจากค่า HP ของโคเกสึนะ และคือมันค่อนข้างปั้นง่ายนะ ผมให้มันอยู่ที่ระดับ S นะครับผมสำหรับเจ้าโคเกสึนะ ควรปั้นนะ ผมปั้นง่ายมากๆ ต่อไปเป็นเฟชชี่แฟตประกายแสง SSR บวกครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว buff speed ใน meta SSR บวกนะ ผมมองว่าค่อนข้างดีครับผมมีตีหมู่มี damage นะ ปั้น damage ก็ได้ปั้น เป็นขาย speed ก็ได้ครับผมแล้วก็มีหลบหลีกในตัวนะ ผมมองว่าเก่งแต่เจ้าตรงนี้ผมให้อยู่ระดับ S แล้วกันนะครับผม เป็น SSR บวกนะเอ้ย ตอนนี้ผมยังไม่มีขึ้นไป must pull เลยเหรอวะ ยังไม่มีผมให้เกเรไป must pull แล้วกันทุกคนถ้ามันมีแข่งจริงนะ เพราะว่ามันเป็นตัว core มันมีตัว core ทุกคนนะ ผมให้มันอยู่ที่ must pull แล้วกันนะสำหรับตรงนี้ ต่อไปเป็นเกโรเกโร SSR บวกตัวนี้ค่อนข้างเก่งทุกคนเก่งมากๆ ผมบอกเลยมีทั้งใบมีทั้งตีหมู่นะอันนี้เก่งเลย ผมว่าเก่งเลยนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะค่อนข้างเก่งเลยผมให้อยู่ที่ระดับ S นะครับผมตรงนี้ S ที่หน้าสุดเลยนะ เก่งมากๆสำหรับตัวนี้ครับทุกคนนะ ต่อไปเป็นพิกอต SSR บวกตัวนี้ผมมองว่า มันตัวมันค่อนข้างตายตัว ผมจะให้มันมาอยู่ C ด้วยผมให้มันอยู่ C ด้วยกันทุกคน แต่ C ที่นำหน้าพวกกาโร่แล้วกันนะ เพราะว่า อย่างน้อยมันก็มีประโยชน์นิดหน่อยนะครับผมแต่มันแทบไม่มีประโยชน์นะจริงๆ ก็คืออย่าไปปั้นมัน C กับ B เนี่ย ก็คืออย่าง ต้องบอกว่า C เนี่ยอย่าไปปั้นทุกคนส่วน B เนี่ย ถ้าหินเหลือก็ปั้นได้นะ ส่วน AS แล้วก็ must pull เนี่ยควรจะปั้นนะครับผมนะ ตรงนี้ ต่อไปเป็นราชาใต้ดิน SSR บวกตัวนี้ดีมาก มีเผาไหม้มีตีหมู่6ตัวโอ้ดีมีเลือดม่วง ตัวเนี้ยผมให้อยู่ที่ระดับ S เลยครับผม S ที่อยู่หลังกาโลเลยไอ้เกโลเกโล S ที่อยู่หลังเกโลเลยเพราะค่อนข้างดีมากๆนะสำหรับเจ้าราชาใต้ดิน SSR บวกเนี่ย ส่วนตัวต่อไปเป็นอีกาสไนท์ผมบอกเลยว่าตัวนี้ครบเครื่อง ตีบอส PVE PVP ได้หมด มีติดกัดก่อน มีอะไรแบบเยอะแยะไอ้หมดครับผม มีไล่อันตรงไล่ ulti ตัวเนี้ยอยู่ระดับ must pull ไปเลย คือของมันต้องมีสำหรับตัวนี้นะ ส่วนตัวต่อไปเป็นแทงทอสมาสเตอร์ผมตัวนี้ก็จะมาแก้ทางพวกที่มีกิกี้ไม่ว่าจะเป็นเกโลโกเกสึหรือจะเป็นโบลอสนะ คือตัวนี้แก้ทางได้หมดและมีสะท้อนในตัว ผมมองว่าตัวมันก็ไม่ได้ขี้หมูขี้หมานะสำหรับตัวนี้ผมให้อยู่ระดับ S ละกันอยู่หลังโกเกสึนะครับผมนะเอ้ยไม่เอาอยู่หลังโกเกสึดีกว่าเอาอยู่หน้ากระบองเหล็กแล้วกันนะคือไม่ขี้หมูขี้หมาตัวนี้นะเอามายืนแทงโง่ๆก็สะท้อนแรงอยู่นะครับผมสำหรับตัวนี้ ส่วนตัวต่อไปเป็นเจ้าอัศวินจักรกล SSR บวกตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะครับผมขึ้นไป rank must pull เลยเพราะว่าเป็นตัว core นะแต่ให้อยู่หลังทะเลลึกแล้วกันนะเพราะว่าความเก่งของว่าทะเลลึกยิ่งเก่งกว่าตรงนี้นะ ส่วนตัวต่อไปผมเป็นเจ้ามิลซากาด SSR บวกนะซึ่งตัวนี้มันจะมีการชุบชีวิตนะถ้าเป็น SSR บวกนะครับทุกคนนะชุบชีวิตเพื่อน2ตัวนะแล้วก็มีตีหมู่ที่ค่อนข้างดี ผมเลยมองว่าให้มันอยู่เนี่ยอยู่หลังเจ้าใต้ดินดีที่สุดทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างเก่งตัวนี้ปั้นง่ายด้วย ตัวต่อไปเป็นหมาผม SSR บวกนะซึ่งตัวนี้ผมมองว่ามัน อย่างที่บอกอ่ะ ผมขอให้มันไปอยู่ tier เดียวกับพวก tier A แล้วกันนะแต่เป็น tier A หลังสุดตอนนี้ผมจะมันลงมา B ด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นแค่ตัวละครที่ไว้ตีบอสนะครับผมก็คือ ไม่ได้ใช้ง่ายขนาดนั้นนะแต่ตีบอสในโหดแน่นอนนะครับผมส่วนตัวต่อไปโกดิบาร์ SSR บวกตัวนี้ดีมากๆผมบอกเลยว่าดีมากๆตีหมู่มีพิษกัดก่อนเล่นง่ายปั้นง่ายมีโล่สะท้อนนะเอาไปเลยแล้วแต่มัสพูนะถ้าใครหาจับมาเล่นกันได้นะเก่งแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับทุกคนนะ ส่วนตัวต่อไปเป็นซอมบี้แมน SSR บวกก็เป็นตัว buff speed อีกหนึ่งตัวนะครับทุกคนนะผมก็มองว่าดีนะแต่คือผมมองว่าแฟดยังดีกว่า ให้อยู่หลังแฟดแล้วกันนะสำหรับตรงนี้ ต่อไปเป็นเจ้าโพลิพิซเนอร์นะครับผมตัวนี้ก็เหมือนคล้ายๆกับพวกฟินิกแมนเลยครับทุกคนนะเอามาเล่น passive มาเล่น PVP นะสำหรับตัวนี้ผมให้อยู่หลังฟินิกแมนแล้วกันนะ เจ้าโพลินะครับผม ต่อไปเป็นเมทัลไน SSR บวกเป็นตัวสุดท้ายใน meta SSR บวกนะผมบอกเลยว่าตัวนี้ดีโกงโหดตึงอันตราย เอาไปอยู่หน้าเกริวเลยเพราะตัวอวยผมนะผมทำ7ดาวตรงนี้นะ มีทั้งตีหมู่มีทั้ง stun โอ้โหมีดีไปหมดแต่ทุกคนตัวนี้ดีดีแบบดีจริงๆดีจริงๆทุกคนมี damage มี stun มีตีหมู่ดีมากๆตัวนี้นะไปทั้ง PVP PVE ได้หมดนะ โอเคครับทุกคนนะตรงนี้ก็เป็นใน meta SSR บวกที่ผมได้จัดไว้นะก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับทุกคนนะ โอเคมาต่อที่ meta SSR meta SSR เนี่ยเราพูดกันเลยทุกคนเริ่มถึงตัวแรกโซนิก ตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะทุกคนอยู่ดีไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งแบบไม่ได้เก่งจริงครับทุกคนนะ <laughs> เอามาตีธรรมดาแค่เบิดขยี้ไว้ตีบอสเท่านั้นเลยครับผมสำหรับเจ้าโซนิกล่างนี้นะ ส่วนตัวต่อไปเป็นตัวคอผมก็เป็นเจ้าราชาใต้ดินนะผมมองว่าก็ ให้ B แล้วกัน เพราะว่าอย่างน้อยมันมีคอทุกคนนะมันมีคอให้ B นะ ส่วนต่อไปเป็นภูริครับผมลูกรักพี่กิกกี้นะตัวนี้ก็ให้ดีเลยครับผมเพราะว่า ไม่ได้เก่งไม่มีประโยชน์แล้วผม ส่วนตัวต่อไปเป็นพี่ดำ SSR บวกตัวนี้ก็จะมี passive ที่แบบว่าทำให้เพื่อนในทีมเนี่ยโดน damage น้อยลงตัวนี้ผมมองว่าก็ยังมีความเก่งอยู่กว่าพวก2ตัวนี้นะเลยให้ C ต่อไป Tank Top Master ผมอยู่ที่เดียวกันเลย เพราะว่ามีโล่ให้ถ้าแดนตินะ ก็คือให้ C ไปครับผมนะ นี่ผมบอกนะ C กับ D เนี่ยไม่ควรปั้น <laughs> อยู่แล้วนะ C กับ D เนี่ยไม่ควรปั้นนะเออ ต่อไปเป็นอาชูราคาบุโตะ ตัวนี้ผมว่าถ้าในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ค่อนข้างเก่งนะ เมื่อก่อน แต่ถ้าตอนเนี้ยมันเจอพวก SSR บวกเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะ ไปอยู่หลัง เจ้าทะเลลึกแล้วกันนะครับผม ตัวต่อไปเป็นจักรพรรดิเด็กนะครับผมตัวนี้ผมมองว่า เป็นตัว core แต่ไม่ค่อยนิยมใช้กันแล้วก็อยู่ B แล้วกัน ตัว core ที่ตก meta ก็อยู่ B ไปแล้วกันนะครับทุกคน ต่อไปมิโอซากาตรงนี้ก็ให้ B ครับผม ถือว่ายังพอเล่นได้อยู่มีลด damage มีอะไรพวกนี้นะ อาจจะลงมา C ด้วยซ้ำนะ แต่ส่วนตัวผมให้ B แล้วกัน ส่วนตัวโบลอสนะครับผมมองว่าก็ B เหมือนกันเพราะว่าเป็นตัวละครที่เอาไว้ตีบอสอย่างเดียว แต่เป็นตัวละครที่น่าจะเก่งกว่าพวกทะเลลึกอะไรพวกนี้นะ อาจจะเอาไปหน้าทะเลลึกกันนะครับผมสำหรับเจ้าโบลอสนะ ส่วนตัวต่อไปเป็นคิง คิงตัวนี้ก็ค่อนข้างดี มีตีหมู่ มีลบลูกไฟ ผมมองว่าผมให้ ถ้าเป็นใน meta SSR เนี่ย ผมมองว่าผมให้ S ให้ S เลยแล้วกันนะ ผมมองว่าผมให้ S เลย เพราะมันเป็นตัวละครที่แม่งเก่งใน meta SSR นะ เออ ผมมองว่าผมให้ S นะ ทุกคนต้องแยกก่อนนะ ระหว่าง SSR บวกกับ SSR ธรรมดานะผมนะ ตอนนี้ผมกำลังจัด SSR ธรรมดาอยู่นะครับผม โอเค ต่อไปเป็นเกริวครับผม ไม่พูดเยอะ C ครับผม อย่างน้อยมันยังตี3 target นะ ผมเลยให้มัน C นะ วัคซีนแมนตัวนี้ก็มาพลาสติกครับผม ก็ C เหมือนกันครับทุกคน และต่อไปโกริบาสตามติดกันมานะครับผม C ส่วนตัวต่อไปเป็นอะตอมิกครับผมนี่ก็จะเป็นตีหมู่นั้นแล้วมีบทขยี้แล้วก็มีไล่ ulti นะครับผมจากที่เพื่อใส่อาวุธออกไปตีแล้วมันจะตีไล่ตีนะไล่ตีธรรมดาหนึ่งทีไม่ใช่ไล่ ulti ครับผมไล่ตีธรรมดาหนึ่งทีนะ นี่ผมมองว่าค่อนข้างเก่ง นะเลยให้ A แล้วกัน ต่อไปกระบองเหล็กครับผม ผมมองว่า มันเป็นลูกรักพี่กายหงิดอะดิ เอาไป C แล้วกัน เมทัลไนท์ร่างนี้มันจะต่างจากร่าง SSR บวกนะผมเพราะร่างนี้มันจะติดกระดูกหักแทนติด stun นะ แต่ก็ยังมองว่าเก่งอยู่ เอาไปอยู่หลังอะตอมิกแล้วกันนะครับทุกคนซินเวอร์แฟงปู ตัวนี้แจกโล่ค่อนข้างดี เอาไปอยู่หน้าโบลอสเลยแล้วกัน เออ ต่อไปเป็นซอมบี้แมนตัวนี้ดีเลย ตัวนี้ดีเลยครับทุกคนสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะ อาจจะต้อง must pull ด้วยซ้ำนะ ถ้ายังไม่มี core เล่นนะสำหรับตัวนี้นะ ก็เป็น core ที่ดีมากๆนะสำหรับเจ้าซอมบี้แมนนะครับผม ส่วนต่อไปเป็นกาโร่ตัวนี้ must pull อยู่แล้วครับผม อยู่หน้าซอมบี้แมนด้วย เป็นตัวละครที่ตีหมู่ มีกระดูกหัก มีไล่ตีครบเครื่อง แล้วก็แฝงประกายแสงตามกันไปเลยครับผม บทขยี้ไล่ตีครบเครื่อง แจกโล่ให้ตัวเองโกคสึตัวนี้ก็เหมือนกันครับผม แต่ให้อยู่หลังซอมบี้แมนนะ เป็น must pull นะผมที่เป็น list ที่ควรจะหามาในทีมนะทำให้เพื่อนละครทำให้เพื่อนในทีมอึดขึ้นในไม้กางเขน แล้วก็ปั้นได้ทั้ง damage ปั้นได้ทั้งเลือดนะ เก่งมากๆครับผม ส่วนต่อไปเป็นฟินิกแมน SSR ผมมองว่าตัวเนี้ยให้อยู่ที่ A นะครับผมนะเพราะว่ามันก็ตีเป็นติดเผาไหม้นะครับทุกคนนะแต่มันจะเป็นแถวแนวนอน3ตัวนะแล้วก็มีตายเกิดผมมองว่าอุ้ยมันมีตายเกิดด้วยว่ะ ให้อยู่หน้าตอมิกแล้วกันเผื่อจะขึ้นไป B ไอ้ขึ้นไป S เลยว่ะ แต่ไม่เป็นไรเอาอยู่ A นะครับทุกคนตรงนี้นะ สุดต่อไปเป็นตัว core ทุกคนเกโรเกโร SSR นะตัวนี้เป็น core ฝั่งปีศาจที่ดีมากๆ ในสาย SSR นะครับทุกคนนะผมให้ขึ้นไปอยู่ที่ อยู่หลังกาโร่เลยกันทุกคนนะเป็น rank max pool นะ ตัวนี้แจกฟรีทุกคนเจนอนนะปั้นง่ายตีหมู่ ง่ายอันนี้ผมมองว่าให้อยู่ที่ S แล้วกันสำหรับเจ้า เจนอนนะปั้นง่ายมีแจกฟรีนะครับทุกคนนะส่วนตัวต่อไปเป็นยุงแดงตัวนี้จะเน้นเป็นตีบอสกับ PVP นะผม PVP คือการตีคนนะครับทุกคนส่วน PVE คือการตีพวกบอสตีพวกดันอะไรพวกนี้นะสำหรับเจ้าตัวนี้ผมมองว่าให้อยู่ A แล้วกันนะครับทุกคนนะแต่เป็น A ที่แบบว่า A หลังๆเลยอะเพราะว่ามันเก่งแค่ PVP นะครับทุกคนนะ PVE ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ สุดท้ายไปหมาเฝ้าบ้านแมนตัวเนี้ยผมมองว่ามันจะเก่งกว่าตัว SNR บวกนะเพราะว่ามันมีบล็อกลูกไฟมีเพิ่มลูกไฟ แล้วก็มีตี3 target นะสำหรับตัวนี้ผมมองว่า ให้ไปอยู่ที่ must pull เลยก็ได้ค่อนข้างดีมากๆนะ ต่อไปเป็นทัตสึมากิ SNR บวกร่าง2ตัวนี้ไม่ต้องพูดกันเยอะทุกคน นี่ นากาโร่ เก่งแน่นอนเก่งสัสๆตัวนี้นะควรจะหาเข้ามาอยู่ในทีมนะเก่งมากๆ G4 G45 ไป หน้ากากว่ะ SSR ตัวนี้ผมมองว่าค่อนข้างดีครับผมเป็นตัว buff speed ใน meta SSR แต่ก็มีแจกโล่ฮิวให้เพื่อนได้ อยู่ที่ S แล้วกันนะครับผมแต่เป็น S หน้าเจ้า จีนอสแล้วกันนะครับผมตัวต่อไปเป็นอัศวิน SSR นะครับผมตัวนี้ก็จะมีลด damage ไปเล่นคู่ทัตสึมากิผมมองว่าให้มันอยู่ must pull ก็ได้ทุกคนแต่เป็น must pull ที่หลังที่สุดเลยนะไว้ combo ทัตสึมากินะ ต่อไปเป็นปู่บอม SSR ทุกคนตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะทุกคนตัวนี้สำคัญที่สุดใน meta SSR นะให้อยู่หน้าทัตสึมากิด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นตัวละคร core ที่ค่อนข้างดีที่สุดใน SSR นะครับทุกคนนะแจกโล่ที่อึดคล้ายๆโล่เด็กนะแต่คือเบาบางกว่าโล่เด็กค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนแล้วก็มีกิจกรรมด้วยนะว่าสำหรับตัวเนี้ยสุ่มครบ220ใบในเซิร์ฟเวอร์ใหม่อ่ะได้แน่นอนนะ ต่อไปเป็นโจซีผมว่าโจซีเนี่ยค่อนข้างเก่งมันเป็นตัวละครใน3ตัวละครที่ แจกฟรีด้วยนะแจกฟรีสำหรับ roll แรกครับคนก็จะมีเป็นเจ้า G4 โจซีแล้วก็ด้วงนะครับทุกคนนะแต่เป็นการสุ่มนะ roll แรกคือการันตีแน่นอน3ตัวนี้นะแต่เป็นการสุ่มนะว่าจะได้ตัวไหนนะซึ่งโจซีก็ดีสุดใน roll แรกนะครับทุกคน ต่อไปเป็นซุยริวร่างนี้ผมมองว่าซุยริวร่างเนี้ยมีกระดูกหักแต่ให้อยู่ A แล้วกันนะ สำหรับซุยริวร่างนี้นะแต่เป็น A ที่หน้าสุดเลยแล้วกัน โซนิกตัวละครแจกฟรี buff speed แต่ buff speed เงื่อนไขของมันเนี่ยต้องทำ5ดาวก่อน เลยผมมองว่าเงื่อนไขของมันเนี่ยอาจจะยากไปสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะเลยให้มันอยู่ที่ระดับ S แล้วกันแต่เป็น S หลังสุด สำหรับเจ้าโซนิกตรงนี้นะต่อไปเป็นวัคซีนแมนนะผมตัวนี้เก่ง เก่งมากๆ เหมือนเดือนหน้าจะมี rate up เนี่ยสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ผมเลยให้อยู่ที่หลังทัศมิกิแล้วกันเป็นระดับ must pull นะเก่งมากๆทุกคนตัวนี้นะ มีถ้ามีติดไม่ย่อท้อนะ ถ้าตัวมันได้ออก skill นะครับทุกคนกลายเป็นร่างใหญ่ขึ้นอ่ะจะติดไม่ย่อท้อทีหนึ่งนะ ต่อไปเป็นเกวินทุกคนตัวนี้ไม่พูดกันเยอะ ไม่พูดกันเยอะ ผมให้อยู่หลังหรืออยู่หน้าทัตสึมากิดีวะอยู่หลังทัตสึมากิแล้วกัน stun ได้ไล่ ulti ตีหมู่ครบ ครบเครื่อง ครบเครื่อง เฟย่า Hellfire Flame อยู่ S หลังสุดเลยครับผมตัวนี้ ก็ไม่ มันแจกเป็นโล่สีส้ม ซึ่งผมไม่รู้ว่าโล่สีส้มของมันเนี่ยทำอะไรได้ ทุกคนผมเลยไม่มีข้อมูลตัวนี้มากนะเลยอยู่ตรงนี้ไปก่อน ต่อไปเป็นฟูบุกิ ตัวนี้ต้องเติมครับผมนะ หรือไม่ก็ไปรอสุ่มจากตู้ตัวดำที่เป็นฟูบุกิ UR เข้ามานะ ตัวนี้เก่ง ก็อยู่ must pull ครับผมก็เก่งนะ ก็เก่งแต่ให้อยู่ประมาณ หลัง หลังอะไรเดีย หลังนี่แล้วกันให้อยู่หน้ากาโร่แล้วกันทุกคนเก่ง เก่งจริงๆ ไม่พูดเยอะคือ damage ดีครับผม damage แรงแน่นอนพิกกอต SR ไปอยู่กับนี่แล้วกันนะ อยู่กับแก๊งบึงแล้วกัน <laughs> ทัศบุกิ SR ตัวนี้ก็ อยู่ S แล้วกันนะผมพอปั้นได้นะ แต่ S ที่อยู่กับคิงแล้วกันนะ ตรงนี้พอปั้นได้ผมเผลอๆอยู่กับพวกอะตอมิกจะซ้ำนะแต่ตัวนี้นะ ส่วนตัวสุดท้ายผมราชาใต้ดินก็ ให้ C <laughs> อย่างร้องแก้ตี3 target นะให้ C ครับผมตัวนี้นะ ประมาณนี้ครับทุกคนนะก็เป็น list ของผมที่ผมจัดใน Meta SSR บวกกับ SSR นะครับทุกคนนะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ หรือมีอะไรคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับทุกคนนะ ประมาณนี้ครับทุกคนคลิปนึงวันนี้นะ ก็ใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ